พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายต่อ แม่สาวโค้งสร้างดี ยาวอาลาดพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาเท่าใดก่อนนี่
เปิดไป21
21,000นี่พี่น้อง 21,000 แม่สาวต้นพี่น้อง 21,000 สีสันเบิ่งเอาพี่น้องต้นโตเขาแต่งมาเรียบร้อยพี่น้องหน้าตาแม่นี่ก็แม่นบ่แม่นี่เท่าใดครับ
แม่นี่25
25 21 25พี่น้อง
โอ้ยแม่นี่กับ 25แม่นี่ผสมแล้ว
จัด โอ้สมแล้ว
แม่นี่ 23แม่น
อันนี้23เนาะ23นี่พี่น้องสีแดงจัดจ้านนี่23อันนี้ผสมแล้วจัง25เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้นี่แม่สาวทองแรกพี่น้องสาวทองแรกเบื้องหน้าตาต้นโตน้ำไตแข้งขาดีเด้อพี่น้องเพิ่งผสมเนาะเพิ่งผสมใส่พอได้ไว้นิวKF31 ผุนตัวพี่น้องใส่พอดังเลย KF31 แม่กะงามพ่อกะดังพี่น้องตัวนี้ยาวอาลาดน้ำไตกระชับดีพี่น้อง25 23กับ21โอ้พี่น้อง
สองสาวหน่อย
โอ้สองสาวหน่อยผมทายไว้เบิ่งหันนี่งามงามนี่แขนครับพี่น้องนี่ นี่ ลูกพ่อใดงามนี่ งามงามพี่น้องแขนตันแม่สาวหน่อยสีออก เม็ดกับเปลือกนี่สีออก เขาเอิ้นสีนวลๆน่ะพี่น้องสีกาบไรนี่งามเด้พี่น้องนี่ งามตันตันดีข้างนอกตัวนี้เนาะเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ 16,000เด้พี่น้องหมื่นกว่าบาท10,000 กับ 6,000ตันตันนี่พี่น้อง อุ้ยตันนี่หลีเด้พี่น้อง16,000งามๆแม่น้อยบาทนี่ 9,500โอ้ยพี่น้องงัวแม่สาวหน่อยบ่พอหมื่นพี่น้อง นี่งัวบ้านๆเฮาแม่สาวหน่อย 9,500 เอาไปเป็นแนวพี่น้องเอาไปตอนเอาไปเป็นนอเป็นแนวพี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพี่น้อง ต่อได้ทุกโตที่เพิ่นว่ามาอุ้ยชุดนี่สุดยอดเลยพี่น้องชุด5ตัว ถือกระมู 9,500 ตัวนี้21พี่น้องตัวแม่ขาวหน่อยแม่สีออกกาบไรนั่น16,000 23ท่องแล้ว25เนาะอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ขออนุญาตเบอร์โทร
83
083
947
947
061
0615งัวชุดนี้แม่สาวเบิดพี่น้องห้อยยังก่อ
ห้อยลั่นกาฬสินธุ์
ห้อยลั่นกาฬสินธุ์พี่น้องห้อยลั่นกาฬสินธุ์เพิ่นได้มาชุดบักใหญ่ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองโดยเฉพาะตัวนี้บ่พอหมื่นพี่น้อง 9,500 เอาขอบคุณหลายๆมาครับผม อันนี้ใส่ KF31 ไว้ได้พี่น้องแม่สาวทองแรกบักใหญ่เศร้าหา อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะ โอ้ เบิ่งห้อยค้อนได้งัวหน่อยมาพี่น้องห้อยค้อนได้งัวหน่อยมา อุ้ยเพิ่นกำลังอันนี้ สีสันตนโต <laughs> คือห้องดังขออนุญาตครับผมเท่าใดก่อนนี่ ฮะ13โอ้ยพี่น้อง 13,000 แม่สาวหน่อยต้นโตดีพี่น้องหนาตึดเลยพี่น้องเลี่ยมโตจัดหน้าหนาหย่นๆเขาเอิ่นพี่น้องน้ำไตก็ดีแข้งขาก็ดี โอ้ย13เลยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้นี่ลูกพ่อดังสายพัฒนาแล้วพี่น้องนี่เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งเขางามของเพิ่นอยู่พี่น้อง13เพิ่นเปิดไว้แยกพ่อแยกแม่มา ห้อยค้อนได้มามื้อนี้อ้าว13เนาะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยค้อน
093
093
518
518
9957
9957ห้อยค้อนกุดชุ่มเพิ่นได้แม่สาวน้อย13เพิ่นเปิดไว้หน้าต่อรองพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม
มาหัวหน้ามา
อ่ะ
ต้องคิดไปเที่ยพี่น้องป้องไปเขาอยากเบิ่งอยากส้มนะครับแม่นบ่
<laughs> โคมใหญ่ๆ
อันนี้นั่นเป็นแม่ลูกนะครับ ผม
แม่ลูกลูกผู้ลูกงามพี่น้องสีแดงจัดจ้านเลย
ครับลูกผูนะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีนะครับ ผมแข้งขาประกันให้นะครับ
โอ้ประกันเบิดทุกอย่าง
ครับชัดเจนนะครับลูกสองลูกคางบ่สุดบ่หลอดนะครับ
โอ้
ผม
โอเคเปิดเท่าไหร่บาทนี่
อันนี้คืออธิบายสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ พี่น้อง
อ่ะ
อันนี้งวดราคาตัวแม่กับลูกผมเปิดไป37ครับ ผมราคาเปิดเนาะครับพี่น้อง
37 ราคาเปิดไว้
ครับ ผมพี่น้องต่อรองเอานะครับเด้อต่อจะต่อหลายมันสิลุกขึ้น
โอ้
จังหน่อย
โอเค
นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ข้อดำหูดำครบนะครับ
โอ้โบดเต็มพิกัด
นมซีครับพี่น้องเครื่องดำนะครับ พี่น้อง
โอเค
ให้ลูกแดงเข้มนะครับ พี่น้อง
ลูกแดงครับเนาะ
ครับลูกเป็นลูกกัน
ลูกของ
ยูโรครับพี่น้อง
เจ้ายูโร
ครับผมมีใบมีหลอดอะไรพร้อมนะครับพี่น้องเอกสารครบครับ
โอ้มีใบมีหลอดให้พอโอเค
ผม
อ่ะมีอีกว่าบาดนี้
อันนี้ครับ
เอามาเบิ่งแม่นี่
แม่แยกลูกครับผม
แม่แยกลูกมาเนาะ
อันนี้งัวลูกแรกนะครับพี่น้อง
โอ้ลูกแรกแยกมาเนาะ
งัวลูกแรกแล้วก็ลูกเพิ่นนั่นให้หลานเพิ่นครับผมเพิ่นได้ให้ขายแม่มาให้ผมนะครับ
อ่ะ โอ
งัวลูกตัวแรกเพิ่นนะครับ
้ หุ่นดีเนาะโครงสร้างดีครับ
ครับผม หูดำครบนะครับเครื่องดำนะครับผม
ครบเบิดโบดเบิดคือกันคลิปหูดีเนาะ
แยกลูกนะครับบ่มีใครเขาจะอยู่ครับผม
โอ้หัวแต่แยกลูก
ครับผม
น้ำไตก็ดีเปิดเท่าไรบาทนี่
เปิดไว้33,000
33,000 โอ้ยพี่น้อง
ครับผมราคาเปิดนะครับ พี่น้องต่อรองแต่ก่อนงัว45,000ครับผม
ราคาเปิดต่อรองเอา แม่นแหละเนาะ
ต้นเลี้ยงทำนี่แหละพี่น้อง้
โอ อะ
นะครับตัวนึงแม่
บาทนี้ต่อไปแม่สาวบ่นั่น
สาวฟันน้ำนม
โอ้มาเบิ่งแม่สาวฟันน้ำนมอยู่พี่น้องพร้อมผสมเนาะ
ความผสมครับ
พร้อมผสมพี่น้องอุ้ย
งัวได้16 เดือน
อุ้ยสายพัฒนาดิพี่น้องตัวนี้
มันเป็นลูก68นะครับผม
โอ้ลูก KF68 เจ้ากาเลตเนาะ
ครับผม
โอเคเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้33ครับ
33คือกันพี่น้อง
ครับผม แม่นพี่น้องสนใจตัวใดโทรสอบถามได้ครับผม้
33คือกันตัวนี้ โอ แต่ว่างามเนาะ
ข้อขาใหญ่ดีนะครับพี่น้อง
ข้อขาใหญ่หุ่นดีเลี่ยมโตจัด
ครับ ครับผม
ขาดแต่สีแน่สีออกเม็ดกับเปลือกเหนียวเนาะ
ไปเชิญหันไปเชิงไทยเพิ่นเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งคักๆนะครับเบิ่งเล็บเบิ่งหยังพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งวัตถุอย่างพี่น้องเบิ่งอ่ะเบิ่งรายละเอียด
ชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ่งรายละเอียดนะครับ
อ่ะน้ำไต้กับงามตัวนี้
ผม ความสูงก็ประมาณ140บวกๆครับผม
140 บวกเนาะ
ครับผม
140บวกอ่ะ
อันนี้ก็บ่ต้องตัวพี่ตัวน้องบ่สู้กันฟังนะครับ
โอเค
พี่น้องสนใจยังโทรสอบถามนะครับ ผม
อ่ะ
เบอร์โทรติดต่อ088ครับ534 0046ครับผม
ห้อยยัง
ห้อยท่มมาจากสกลนครครับพี่น้อง
โอ้ห้อยท่มสกลนครเพิ่นใดมา
ครับพี่น้องโทรสอบถามเลยนะครับเด้อ
ชุดบักใหญ่พี่น้อง
พี่น้องสนใจโทรสอบถามไปเลยนะครับ
33
พี่น้อง
33
ครับ
กับ3อย่างก็นั่น
อันตอนนั้น37ครับผม
37พี่น้องแม่ลูกโอเคเลย
ครับแม่กับลูกนะครับผมแต่ว่างัวจุกอึดหยาครับ ผมจุดนั้นครับ
เนาะอยากอึดหยาแน่จะขาดน้ำเลี้ยงแน่เนาะ
งัว เจ้าของเพิ่นนั่นถือเลื่อยตัดขาก็เลยบ่ได้เลี้ยงงัวครับ
โอ้
ผม
เอางัวผูกไว้คอก
งัว
จอยยักหน่อย
เลี้ยงจ้อยตัวครับเลื่อยเครื่องไปอยู่ไม่อยู่ค่าให้เขาเจ้านะครับ
โอเค โ
ปันเลื่อยเครื่องไปปืนมาตัดขาเจ้าของ
อ้แน่เห็นบอกอุบัติเหตุเนาะ
ครับ อุบัติเหตุครับผม
โอเคก็เลยจอยซ้ำ
ก็เลยจ้อยครับผมอันนี้เว่าตามเรื่องจริงนะครับ
<laughs> โอเค
ผมบ่ได้ตัวพี่ตัวน้องนะครับผม
เพิ่นเว้าเรื่องจริงโอเค
ครับโทรติดต่อ 088 นะครับเด้อ
โอ้ น่าสนใจเลย อ้าวต่อเลย
088 534 0046ห้อยท่มจากสกลนครนะครับผม
โอเคครับผม
เพื่อว่า100 โลส่งฟรีนะครับผม
100 โลส่งฟรีโปรโมชั่นอีกต่างหากเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับผมครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ
อ่ะย่างต่อพี่น้อง